สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับ อากาศดีมากนะครับเป็นวันที่ฝนตกแล้วก็ มีเมฆหมอกด้วยนะครับแต่ว่าฝนอาจจะตกโดนต้นไม้ที่ชัยณรงค์ปลูกไว้นะครับก็คือต้นขึ้นช่าย ปลูกไว้ที่ระเบียงนะครับ ปลูกไว้ที่ระเบียงบ้านแต่เขาก็งอกงามดีนะครับอาจจะมีล้มบ้างใบล้มบ้างนะครับ ปลูกด้วยการใส่กระถางแล้วก็ใส่กล่องโฟมอีกทีนึงเพราะว่าชัยณรงค์ไม่ต้องมารดน้ำอีกนะครับนี่ขนาดทิ้งเข้าไปกรุงเทพ10 วันเนี่ยประมาณ10 วันเนี่ยนะครับก็ยังเติบโตสวยงามมีใบงอกใหม่เรื่อยๆนะครับเห็นใบสีเขียวอ่อนๆไหมฮะใบสีเขียวอ่อนๆก็คือใบที่งอกใหม่นะครับงอกใหม่เพราะว่าก่อนที่จะไปกรุงเทพเราก็เอาไปทำชาบูกันนะครับส่วนใบที่เขียวแก่ๆแบบนี้ก็คือเป็นใบที่ มีอยู่แล้วนะครับมีรากงอกมาแล้วนะครับอันนี้คือปลูกได้ประมาณ1 เดือนนะครับจะได้แบบนี้น้ำที่เห็นในกล่องโฟมเป็นน้ำที่ใส่ปุ๋ย cf2 แล้วก็ในกระถางตรงนี้ก็มีปุ๋ย cf2 นิดนึงนะครับประมาณ1ช้อนชานะครับ ปุ๋ย cf2 ของชัยณรงค์ฟาร์มนะครับใส่พืชแล้วเติบโตได้ดีทุกชนิดเลยนะครับจะใส่ในน้ำก็ได้ใส่ที่กระถางก็ได้นะครับใบก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ แล้วปลูกขึ้นช่ายได้อย่างง่ายๆนะครับ อันนี้ที่ระเบียงนะครับระเบียงชั้น3เลยนะครับระเบียงชั้นที่3ครับผม มีใบที่งอกใหม่นะครับใบที่แก่แล้วนะครับเราเด็ดใบแก่ไปรับประทานก่อนก็ได้นะครับ ใบที่สีเขียวเข้มๆนะครับส่วนใบที่เหลืองอ่อนๆก็คือใบที่เพิ่งงอกขึ้นมานั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นว่า เขางอกงามได้อย่างสบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ระเบียงได้แสงเพียงแค่ครึ่งวันใช่ไหมครับได้แสงเพียงแค่ครึ่งวันก็คือรอพระอาทิตย์ มาทางนี้นะครับผมปลูก1 2 3 4 5 6นะฮะไอ้5 6กระถางนะครับ6กระถางเองนะครับ6กอนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับครอบครัวที่จะ รับประทานนะครับ ทำชาบูได้เยอะเลยมีรอยตัดด้วยเห็นไหมฮะมีรอยเก็บไปด้วยเห็นไหมครับมีรอยเก็บไปด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นแกลบดำนะครับแกลบดำใส่กระถางแล้วจึงนำต้นมาลงแล้วก็มีปุ๋ย cf2 นิดนึงนะครับ นิดหนึ่งแต่ที่เราใส่เยอะๆ1กำมือก็คือใส่เข้าไปข้างในกล่องตรงนี้เลยครับที่มีน้ำอยู่ตรงนี้ ถ้ารากเขาโผล่ลงมาเนี่ยเขาจะได้กินปุ๋ย cf2 ข้างล่างในน้ำที่ผสมอยู่ในน้ำครับปุ๋ยมันก็จะละลายในน้ำนะครับทำให้พืชเติบโตอีก เท่าตัวเลยนะครับอีกเท่าตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากลองทำนะครับมีปุ๋ย cf2 จำหน่ายด้วยนะปุ๋ย cf2 ก็คือ จะใส่ในน้ำก็ได้ใส่ในดินก็ได้นะครับ มีแบบทดลองด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับลองปลูกที่ระเบียงดูนะครับ